สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับมีกับเกม Dead by daylight mobile วันนี้เรามาเล่นไมเคิลสายเอ่อ jump scare นะครับผม ผมเป็นแบบไมเคิลขั้นหนึ่งตลอดเวลานะ ผมเอา add-on สีม่วงมา เฮ้ยผมลืมตั้งปุ่มว่ะ ก็คือสายที่ผมเล่นจะค่อนข้างที่จะเดินช้ามากๆเลยนะครับผม ก็คือมันเหมาะสำหรับด่านที่มีกำแพงเยอะๆแบบด่านที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือลมบำบัด ใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะเป็นสถานเออนั่นแหละจำชื่อไม่ได้นี่ไงเจอคนแล้ว ก็คือผมจะ <laughs> อ้อมไปดึงหลังซะหน่อย ความสนุกของสายนี้ก็คือสายแบบเอามาแกล้งเซอร์เล่นเฉยๆนะครับผม ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนี่น่าจะโดนพิมพ์ด่ายับเลยนะดึงหลังแป๊บ อุ้ย ทำไมมันดึงหลังไม่ได้อะผมลืมปรับปุ่มอะผมที่ผมทำคลิปสอนวิธีโหลดเซิร์ฟนี้ไปอะผมก็ลืมปรับปุ่มเลยอะโอเค วิ่งฉี่อย่างนี้ ไม่มีคนปั่นเดี๋ยวไว้ อุ้ยคนนี้เป็นเหยื่อผมนะครับผม สายนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ perk แมงมุมนะ เพราะว่ามันเดินช้าเอามา combo กันได้ โอเค ผมไล่คนนี้ดีกว่า คนนั้นเขาเป็นเหยื่อ ไปตีเขามันก็เสียฟรี ไปไหนละ ไปไหนแล้วอุ้ยอยู่ในตู้เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็หายตัวไปเลย ไมเคิลมันเล่นได้ได้ได้หลายสายนะครับผม สายจับแทงขั้นสามตลอด แล้วก็สายแบบขั้นหนึ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ย เหมือนที่ผมเล่นเนี่ยมันก็แบบสนุกไปอีกแบบนะ ไม่เน้นเก็บแรงเน้นแกล้ง นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ เดี๋ยวผมจะพยายามจะเขาน่าจะวนมาหรือเปล่า ไม่มีคนปั่นไฟตรงนั้นอ๋อแล้วเสร็จเลย โอเค ได้เดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวผมรอเลย เฮ้ยเขาจะไปช่วยป่ะนะคนนั้นน่ะ จะไปช่วยแน่เลย คนนั้นจะไปช่วยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปละ วิ่งไปแล้ว ไม่ได้เฝ้านะ ไม่ได้เฝ้า เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดึงเลย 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 สาย jump scare พับไม้ สวย โอเค เราเดินตามไม่ค่อยทันนะครับผม เราเดินช้าแบบช้ามากๆ อุ้ย แล้วก็ตีสั้นมากๆเลยนะครับผม เหมือนที่เห็นเมื่อกี้แบบตีไม่โดนเลยอะพอตีแล้วเราก็หายตัว เฮ้ยเขาฮิวกันว่ะ เขาฮิวกันว่ะ ต้องต้องโดนหน่อยแล้ว ต้องโดนหน่อยแล้ว มาแล้ว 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 ผมไม่ตีเดอะไวท์นะครับผม เพราะว่าเขาเป็นเหยื่อ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเขาตายเร็ว โอเค คนนี้ โอเค เรียบร้อย save the best ได้ขั้นสามเลย มีใครให้เขาฮิวกันอยู่ว่ะจ๊ะเอ๋มาแล้ว เอาคนนี้ก็ยะ <laughs> เรียบร้อย กระจายความเจ็บปวดไปก่อน โอเคค่ะ แมงมุมเราได้ละ เฮ้ยเขาช่วยกันเลยว่ะ ผมจะดักนะ เดี๋ยวผมจะดัก โอเค มีคนวิ่งมาทางนี้ เซอร์ไพรส์เรียบร้อย <laughs> โคตรเกรียนอ่ะสายเนี่ยแบบ ถ้าอยู่เซิร์ฟไทยนะน่าจะโดนพิมพ์แบบด่ายับอ่ะ ด่านนี้ผมว่าน่าน่าจะเข้าไทยอยู่นะ รอเลยรอเลย โอเค ก็ด่านนี้เข้าไมเคิลสายนี้ก็ต้องฮิตหน่อย เฮ้ยเขาจะวิ่งไปช่วยคนนั้นแน่เลยว่ะเดี๋ยวผมขอซ่อนตัวแป๊บ โอเคให้เขาวิ่งเข้าไปในประตูนะแล้วก็แล้วก็ไปเลย มาแล้วมาแล้วคนนี้เขาระแวงแล้วนะมาแล้วเซอร์ไพรส์เอ้ยโอ้โหมันตีสั้นอ่ะ มันตีสั้น อุ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้โหติดติดอะไรกัน เนี่ยเราเดินแทบไม่ทันเลยอ่ะแล้วตีสั้นมากๆอ่ะเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆนะ เราจะง้างตีเหมือนตัวอื่นไม่ได้ โอเคมานี่แขวนไปก่อน แขวนไปก่อนผมไปตีเหยื่อแบบเยอะมากแล้วก็ Save the Best ก็หายหมด โอเคเดี๋ยวผมกลับไปดูฝั่งนี้มีคนหรือเปล่าไม่มี พังไม้ไปก่อน โอเค เล่นแบบใจเย็นแล้วก็แบบตีแล้วก็หายตัวตีแล้วก็หายตัว ไปไหนกันแล้ววะเฮ้ยเขาฮิวกันวะ เขาฮิวจนเสร็จเลย ถ้าอยู่เออนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยแล้วผมอือผมไม่คิดว่ามัน ผมไม่ค่อยชินกับด่านนี้เท่าไหร่อ่ะ ผมนึกว่าจะมีกำแพงไงเฮ้ยคนนั้นจะวิ่งไปช่วย คนนั้นจะวิ่งไปช่วย โอเคผมผมปล่อยให้ช่วยเลยนะครับผม มาแล้วก็เอาตัวคนนี้เลยเอาคนนี้เลย โอเคเก็บขาแมงมุมแป๊บ ขอเก็บขาแมงมุมเอาคนนี้เอาเฮ้ย <laughs> วิ่งมาเจอกัน <laughs> วิ่งมาเจอเฉยโอเคเราได้ขาแมงมุมแล้วคนนี้ตายแล้วใช่ปะ เราต้องรีบตัดกำลังไปก่อน ตอนนี้เขาปั่นไฟยังไม่ได้สักเครื่องเอ้ยไม่ได้สิ ยังไม่เสร็จสักเครื่อง แต่เสร็จไปเครื่องนึงเออทำไมวะคืออะไรก็คือก็คือเสร็จไปเครื่องนึงนั่นแหละ ดูดิคนนั้นเขาระแวงแล้วอ่ะลุงเอสปะ ลุงเอสเขาระแวงผมแล้วอ่ะ ให้เขาฮิวไปก่อนเดี๋ยวเราไปหามุม jump scare กันอุ้ยกดผิดไม่ได้ตั้งปุ่ม โอเคเดี๋ยวเราหามุม jump scare แป๊บ <laughs> เราต้องใจเย็นนะครับผมเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปวิ่งเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหาเราเอง โจรมุมตึกโจรมุมตึกมาแล้ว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  เซอร์ไพรส์นี่ <laughs> เอาเรียบร้อยเราเราไปเอาลุงเอสดีกว่าลุงเอสเขาดูระแวงนะ เดี๋ยวไว้ปล่อยเขาไป ลุงเอสเขาดูระแวงเดี๋ยวผมเอาลุงเอสเลย ผมจะไปทางไหนวะเนี่ยเขาไปนั่งปั่นไฟวะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมว่าไปทางนี้ไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวกลับกัน กลับก่อนผมต้องแอบตามมุมตึกเห็นปะเนี่ยอุ้ยเห็นปะเขาตาดีเกินเห็นเฉยแอบแป๊บ พอเห็นแล้วก็แอบครับผมเห็นแล้วก็แอบ ใช้เหลี่ยมใช้มุมในการแอบโอเคเดินไปดักเลย เดินไปดักเดินไปดัก เนี่ยเขาหลอนแล้วดูดิ <laughs> เจอแค่นี้ก็หลอนแล้วนะบอกให้เซอร์ไพรส์ หาใครเพื่อนหาใคร หาใครพับไม้หรือเปล่าเอ้ยไม่พับวะ ใจแข็งเกินใจแข็งเกินแล้วเดินตีไปก่อน ขาดแมงมุมยังไม่ได้เดินช้านิดนึงนะครับผม โอเคเราเดินดักเน้นเดินดักเอามีตายยากหรือเปล่า ไม่มีก็โดนไปก่อนนะไม่มีก็โดนไปก่อนแขวนไปก่อน คนนี้เฟสแรกหรือเปล่าโอ้โหเสร็จไปละโอเค Save the Best เรามีหกแล้ว เราค่อนข้างที่จะเช็ดเลือดเร็ว โอเคคนนี้เขาเห็นผมแล้วปะ ผมเอ้ยเข้าตู้เฉยเข้าตู้เฉย หวัดดี เอาเฮ้ยเปิดผิดตู้โอ้ย โอ้ยโอ้โหปุ่มตีกับปุ่มเปิดตู้มันอยู่ใกล้กันผมไม่ได้ตั้งปุ่ม เอาไปก่อนนะ Save the Best เจ็ดแล้วเช็ดเลือดเร็วมากถ้าเป็นสีม่วงน่าจะเร็วกว่านี้เฮ้ย อะไรอะออกมา อะไรของเขาวะเนี่ย เขายอมแล้วอ่ะเขามอบเขายอมมอบ เฮ้ยใครอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ใครอะเดอะไวท์เหรอ เดอะไวท์พับไม้ อุ้ยไม่พับไม้ด้วย ไปถอนเสาเฉยเลยผมว่าถ้าพับไม้น่าจะคุ้มกว่านะ พับไม้น่าจะคุ้มกว่านะโอเคแขวนไปเลย Save the Best หายหมดตีเหยื่อ เก็บเขาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปหาลุงเอสก่อน เขาหิวกันแล้ว เดี๋ยวเราหากันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว <laughs> นั่งแอบอยู่เลย กลัวไปแล้วครับผมเซอร์ตอนนี้เขากลัวผมไปแล้ว สายนี้ ค่อนข้างที่จะ <laughs> เอาเรื่องอยู่โอเค jump scare แล้วค่อยๆเดินไป ผมยืนดูเขามาเป็นระยะหนึ่งแล้วอ่ะเขาแบบไม่เดินไปไหนสักทีดูเขากลัวมากๆ เขาคิดว่าผมจะหาเขาไม่เจอเหรอ ผมย่องแล้วก็เซอร์ไพรส์เอ้ยไม่โดนไม่โดน <laughs> ย่อๆว่ะย่อๆว่ะเขายอมแล้วว่ะอะไรอ่ะ เพื่อนออกมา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  ออกมา <laughs> โอเค ยอมแล้วว่ะ สายนี้ก็ฮาดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไป เราให้ปั่นไฟหน่อยก็ได้ โอเคไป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 ปั่นไฟ เดินตามไปเลย ไม่พับไม้เขาจะให้ผมปั๊มแต้มเหรอ โอเคได้ได้ปั๊มแต้มก็ปั๊ม โอเค ผมจะเล่นกับเหยื่อนิดนึงนะเล่นกับเหยื่ออุ้ยพับไปเลย ให้เขาปั่นไฟเครื่องนี้ไปเลยนะ ขอเล่นกับเหยื่อแป๊บหนึ่งเราไปหาเดี๋ยวไว้ เฮ้ยเขาลุกไปดึงเดี๋ยวไว้ว่ะ ดึงเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ขอเก็บแมงมุมหน่อยเฮ้ยยืนบังเฉย ไปเก็บแมงมุมกับเดี๋ยวไว้ก่อน โอเคเก็บแมงมุมแล้วก็ถอยเลยเขาเข้าตู้ทำไมวะน่ะเดี๋ยวไว้ โอเคเราได้หนึ่งขั้นแล้ว เราก็วิ่งมาหาผมตีขู่ไปอืมตีขู่ไปก่อนตีขู่ไปก่อน แล้วก็เรามา jump scare คนนี้ต่อ <laughs> เขาจะตกใจบ้างหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคคนนี้น่าจะอยู่ข้างบน โอเค ข้างบนตรงนั้นโดดลงมา แล้วก็ jump scare โอเค เก็บขาแมงมุม เก็บขาแมงมุมแป๊บ ก็เดินมาหาคนนี้ต่อ โอเค ให้เขาปั่น เอ้ย แล้วเดี๋ยวไว้เดินมาเจอผมพอดี วนมาเจอนะวนมาเจอ บอกแล้วว่าด่านนี้เหมาะสำหรับสายนี้สุดๆ นี่ <laughs> เดินทางไหนก็เจอ เดินทางไหนก็เจอดักหมดนะ ขอเก็บแมงมุมหน่อย โอเค ได้แมงมุมขั้นสามแล้วนะครับผม ผมว่ามันนานไปป่ะ ผมว่าผมไป ฆ่าลงเอสเลยดีกว่า เล่นกับเหยื่อพอละ เดี๋ยวมันจะนานกว่านี้นะครับผม ถ้าเราให้เขาปั่นทั้งสามเครื่องเลยนะ ขอดึงหลังหน่อยแล้วกัน โอเค ไปขึ้นเสาเลย เสาใกล้ไม่แขวนนะ เสาไกลเลย เดี๋ยวไว้น่าจะวิ่งไปฝั่งนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปแขวนไกลๆเลย ไกลสุดเลยนะไป โอเค เฮ้ยมีคนปั่นอยู่ตรงนี้ว่ะ อ้าวเดี๋ยวไว้สวย จะได้ไม่ต้องหานะ จะได้ไม่ต้องหา โอเค เราก็เดินตีตามปกติไปเลยนะครับผม jump scare อีกรอบ อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย ตีไม่โดนเฉย ตีไม่โดนเฉยอะไรวะเนี่ย ต้องโดนแล้วแหละ ต้องโดนแล้วแหละ <laughs> สายนี้ค่อนข้างที่จะฮาอยู่นะ สำหรับใครที่อยากแบบแกล้งซื้อก็สามารถเอาไปเล่นได้ แต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่มีแบบด่านพวกนี้นะผม ค่อนข้างที่จะเล่นสายนี้ยากพอสมควร ผมแนะนำให้เล่นกับด่านพวกแบบด่านทึบๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยมันก็มีแต่ด่านกว้างๆอะนะ รอรอด่านนี้เข้ามานี่บันเทิงเลยนะ โอเค เกมนี้ก็ จี จี เราไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่า อุ้ย ผมเอาด่านด็อกเตอร์มาทำไมมันออกด่านนี้วะ โอ้โห แย่แล้วขั้นหนึ่งตลอดเวลากับด่านนี้ อะไรกันครับเนี่ย แล้วผมจะฆ่ายังไงอะพอเอาด่านด็อกเตอร์มานะครับผม แล้วก็มาออกด่าน ด่านนี้เฉย แล้วอย่างกว้างนะด่านเนี้ย โอ้โห แมทเทพ แมทเทพน่าจะสองที่เลยมั้ง เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ เขาพยายามจะแกะโทเทม เดี๋ยวผมไป ไป jump scare เขาสักหน่อย โอเค ได้ยินเสียงแกะโทเทมนะ แล้วก็ มาจากเงามืด <laughs> ดึงหลัง <laughs> เอาไปก่อน เอาไปก่อนหนึ่งคน เพื่อนคงแบบงงอะว่าทำไมตัวอะไร เอ้ย กดผิดอีกแล้ว คือผมตั้งปุ่มมานิดนึงแล้วนะ พอจะเล่นได้นิดนึง นี่ดูดูดิ ผมแบบแทบจะหาไม่เจอเลยอะมันด่านมันกว้างแล้ว ไม่เหมาะกับด่านนี้สุดๆเลยวะ ทำไมมันออกด่านนี้ได้วะ ไม่มีคนปั่นเขาปั่นกันอยู่ไหนวะเนี่ย กว่าจะเดินถึง โอเค เอ้ย อื้อหือเสร็จเลย เดี๋ยวผมรอ รอดักเลย รอดักเลย เขาต้องวิ่งมาแน่ๆ วิ่งมาแล้วก็ <laughs> มาแล้ว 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 เดินมาดิ นี่ไงเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ตามเลย ตามเลย เนี่ยดูดิเขาแบบแทบจะวิ่งเร็วกว่าผมเลยนะ ผมวิ่งตามไม่ทันเลย โอ้โห ถ้าให้ไปไล่แบบพวกเมเทพอะไรคงไม่ไหวครับผม ดึงไปเลย โอเค ก็ล้ม แล้วก็ไล่คนนี้ต่อ คนนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย เดวิดเหรอ เดวิดหรือลุงเอสวะเนี่ย ทำไมผมไม่ชินเลย น่าจะเดวิดหรือเปล่า ตายยาก โอเค กระโดดหน้าต่างหรือเปล่า เรียบร้อย มีแทงหลังไหมเพื่อน แทงหลังก็แทงมามา ผมต้องรีบซ้ำคนเดิม เอ้ยเขาปั่น เขาแยกกันปั่นปะ ผมต้องซ้ำคนเดิมเพราะว่าค่อนข้างจะชนะยากนิดนึง ค่อนข้างจะชนะยากนะครับผม สายเนี้ยกับด่านแบบเนี้ย โอเค แขวนไปก่อน มีคนเนียนปั่นวะ ผมไม่เห็นออร่าเขาเลย โอเค เราไปแขวนคนนั้นเลยดีกว่า แขวนคนนั้นเลย ไม่มีคนฮิว ใคร ใครมาฮิว คอเด็ด คอเด็ด ไม่ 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 เราอุ้มเลยนะครับผม อุ้มเลย อุ้มเลย เรารีบแขวนไว้จะดีที่สุด รีบแขวนไว้จะดีที่สุด เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะปั่นไฟ มีคนอยู่ในตู้แล้วนะผมได้ยินเสียง เฮ้ยลุงบิน ลุงบิน ลุงบิน มาแล้ว มาแล้ว เซอร์ไพรส์ <laughs> ลุงบินแบบ โอ้โห มีตกใจอะผมว่ามีกรีดลั่นบ้านอะ ถ้าเล่นเซิร์ฟไทยนะ มีกรีดลั่นบ้าน นี่ไง เอาไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย มีคน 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 จ้ำสแกนหน่อยไหม อีกสักรอบไหม เอาไปก่อน เฮ้ย คนนี้มันเหยื่อนี่หว่า โอ้โห save the best หายหมด โอเค เขาวิ่งฉีก เดี๋ยวผมไปแขวนคนนี้เลยดีกว่า เราได้ขาแมงมุมมา ไม่กดผิด กดผิด อุ้มนะ โอเค รีบแขวนเลยครับผม แขวนได้เยอะที่สุด โอเค เขายิ่งแขวนได้เยอะก็ยิ่งได้เปรียบ อะไรอะ ไม่ตีด้วยผมอะ ไม่ใครโดด โอ้โห เหยื่อผมเขาเขามาวิ่งเล่นเลยวะ มีคนมาช่วยหรือเปล่า คนนั้นวิ่งไปนู่นเลยวะ คนนั้นวิ่งไปนู่น เดี๋ยวผมแขวนคนนี้เลย เหยื่อก็เหยื่อเถอะ แขวนหมดอะ โอเค เสาอยู่ไหนอยู่ใกล้วะเนี่ย เดี๋ยวผมไปแขวนเสาตรงบ้านเล็กดีกว่า โอเค เสานี้ เสานี้เลย กว่าจะเดินถึง แขวนไปเลย โอเค ไม่มีใคร เอ้ย ไม่มีใครมาช่วย พูดผิด ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย ต้องเล่นโซนหน่อยวะ เพราะว่าผม อุ้ย เขาไปจุดโทเทมบูน โทเทมบูน ถ้าผมแบบไปเดินไล่ให้ผมไปเดินไล่เหมือนตัวปกติคงไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอยืนดูดหน่อย ไม่มีใครมาช่วยจริงนะเนี่ย อุ้ย เจอแล้ว หวัดดีเพื่อน โจทย์เก่าไม่ทันว่ะ วิ่งไม่ทัน เดี๋ยวผมต้องพยายามจะไปดัก ต้องพยายามดักว่ะ เอาจริง อุ้ย เขาไม่วนมา ผมนึกว่าจะวน ใช้ต้นไม้บังซะหน่อย โอเค มาแล้ว เดินดักไปเลย เน้นเดินดักเอานะครับผม เขาช่วยกันแล้ว โอเค เน้นเดินดัก ไม่งั้นเดินตามไม่ทัน หวัดดีเพื่อนดูดิขนาดแบบ หลอกทิศทางมาขนาดนี้ยังยังวิ่งแทบไม่ทันอ่ะ โอ้โหแล้วตีอย่างสั้นผมต้องแบบวิ่งติดตูดเขาเลยอ่ะ งกไม้หรือเปล่างกไม้หรือเปล่าโอ้โหคงมีแค่ผมผมหรือเปล่าเนี่ยที่งกไม้อ่ะ <laughs> คนอื่นเขาไม่งกกัน <laughs> นึกว่าคนอื่นจะงกเหมือนผมไง โอเค โอ้โหคนนี้เขาจุกเป็นว่ะเดี๋ยวผมปล่อยเขาไปก่อนแล้วกัน ผมไปไล่คนอื่นเลยนะ คนนี้เขาจุกเป็นคงได้ทั้งวันอ่ะผมแย่แน่ๆถ้าผมไปไล่เขาอ่ะ เฮ้ย เขาไปไหนกันวะเนี่ยไปไหนกัน ไม่เจอเลยมันกว้างมากแล้วผมไม่เห็นใคร ในบ้านใหญ่หรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนทำอะไรเปิดกล่องเปิดกล่องเหรอ เขาเปิดกล่องวะเขาพยายามหาพยาบาลมาฮิวตัวเองแน่เลย ให้ยืนทำอะไรอะเพื่อน โอเค โอเค มา เว้ย อือหือผมลืมว่ามันมีประตูให้พังตรงนี้ ก็ว่าอยู่ทำไมติดเฮ้ยเขาปั่นไฟ เขาปั่นไฟว่ะโดดลงไปแล้วก็ <laughs> ขี่คอไปเลย นี่แน่นี่แน่ปั่นไฟชิว ปั่นไฟไม่ดูอะไรเลยนะเราอะ โอเคแล้วก็แขวนลุงบิน เฮ้ยเขาจะพยายามมา toxic ใส่ผมป่ะเขาจู๊ผมได้แล้วเขาแบบอือหือเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยมาส่องไฟฉายใหญ่เลย อะไรไม่บอดไม่บอด โดนไปก่อนคนนี้เขามีตายยากครับผมเราต้องรอตายยากเขานิดนึง ตายยากหรือเปล่า เฮ้ยเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องโอ้โหเหลือสองเครื่องตายยากดิ ตายยากสวยโอเคมา ตามตามเลยตามเลย คนนี้ชุดเลือดซะด้วยชุดเลือดซะด้วยเจ็ดสองหรือเปล่าอ้าวไม่หมุนไม่หมุนอย่างนี้ก็โดนไปก่อนนะเมื่อกี้เขาปั่นไฟ แต่ผมขอแขวนตัวจี๊ดก่อน คนนี้เขา เขาตัวจี๊ดของทีมเลยนะต้องกำจัดทิ้ง โอเค ตายแล้ว กำจัดทิ้งเลยกำจัดทิ้งเลยใครจุกใครแบบชอบจุกอะกำจัดทิ้งเลย เฮ้ยไปไหนวะเมื่อกี้เขาปั่นเครื่องนี้เสร็จไม่ใช่หรอ หายไปแล้วหายไปแล้วไปไหนวะเนี่ยไปไหนวะ ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยแล้วผมจะไปหาที่ไหนได้วะเนี่ย เครื่องเนินหรือเปล่าเดี๋ยวขอเดินไปดูเครื่องเนินก่อน เฮ้ยเจอหนึ่งคนนั่นน่ะเอ้ยสองคนคนนึงอยู่หลังแมทเทพโอเครู้เรื่องนี่ไงวิ่งมาพอดีพับไม้สวยแล้วก็ถือไปตามสเต็ป ผมไปไล่ ผมไปไล่คนนั้นดีกว่าไปไหนแล้ว เฮ้ยไม่ได้วะ เขาหายไปไหนวะโอ้เฮ้ยโอเคเจอละ วิ่งดักเลยเราเน้นวิ่งดักนะ วิ่งดักยาวๆหวัดดีเพื่อนหวัดดี หลอนนะเจอสายเนี้ยหลอนน่าจะกระโดดหน้าต่าง โอเคกระโดดไปเลย สวย น่าจะโดนก่อนทีนึงเฮ้ยสเต็ปวิ่งรอบต้นไม้ก็มาว่ะ นี่ไงนี่ไงเอาไปก่อนเอาไปก่อน ตรงนี้ไม่มีไม้ตรงนี้ไม่มีไม้วิ่งดักพยายามวิ่งดักนะครับผม ไม่งั้นวิ่งไม่ทันดักไปเลยไม่ให้เข้าไม้เอาดิ โอเคให้วิ่งเข้าบ้านใหญ่ตรงนี้ไม่มีไม้นะ เฮ้ยขึ้นชั้นบนมีตายากหรือเปล่า ตาอยาก ตาอยาก ตาอยากไม่มีไม่มีสวยเลยสวยเลย แล้วอีกคนอยู่ไหนวะเนี่ยผมจะหายังไงให้มันเจอวะ อีกคนอยู่ไหนวะ อยู่ตรงเนินที่เดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเดินไปเช็คหน่อย ขอเดินไปเช็คหน่อย ไม่มีนี่หว่าเขาไปอยู่ไหนวะ เขาไปอยู่ไหนโอ้ยเจอแล้วนี่ผมตาถั่วหรืออะไรวะเนี่ย เขามานั่งอยู่นี่ตั้งนานแล้วนี่ <laughs> จ้ำสแกนหน่อยดิ โอเคเซอร์ไพรส์เพื่อน อุ้ยอุ้ย แล้วผมกดตีไม่โดนไม่ชินปุ่มเท่าไหร่ครับผมวนมาหรือเปล่า วนมาหรือเปล่าวนมาหรือเปล่าอ่าไม่วน ไม่วน ได้ขาแมงมุมได้แมงมุมโอเคเขาฉีกไปเลยด่านนี้มันเล่นยากจริงนะเนี่ยมัน jump scare ไม่ค่อยได้เลยอะ โอเคปล่อยเขาไม่วิ่งกลับมาเลยวะ ไม่วิ่งกลับมาพยายามใช้อะไรบัง อุ้ยเขาเห็นผมเขาเห็นว่าผมจะวิ่งเป็นดักเขาวิ่งกลับเลย โอเคใช้มุมบังแป๊บ ดูดิมันแบบแทบจะหลบมุมไม่ได้เลยอะ เขาเห็นผมอะ เฮ้ยนั่งเฮ้ยหิวตัวเองเพื่อนจะเกินไป เกินไปไหมโอ้โหตรงนี้มีไม้ยาวแน่เลยผมเนี่ยเดินไม่ทัน เอาไม่เข้าไม้อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะน่าจะทันนะครับผมตรงนี้มีไม้แต่ยังไม่ได้พังทันอยู่ทันอยู่ เอาไปก่อน โอเค เกมนี้ค่อนข้างที่จะจีจีอยู่ผมค่อนข้างที่จะปวดหัวกับด่าน เรียบร้อย โอเค โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว มาทำคอนเทนต์ซะหน่อยอืมมาเจอด่านอะไรกันครับเนี่ยเจอเกมทำคอนเทนต์กับ สุ่มด่านมาให้ผมทั้งนั้นที่ผมเอาด่านด็อกเตอร์มาเฮ้ยหลุมเกิด หลุม หลุม เฮ้ยหลุมเกิดตรงนี้ปิดทันหรือเปล่า โอ้ไม่ทัน
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้